ทางซาชาใช่แล้วที่รักที่รัก
นะ
ที่รัก
นั่งนั่ง
ใครมันสวมรอยป๊าป๊าอย่ามาหานั่นนะน้องถ่ายคลิป
อ่า
มันมาสวมรอยหาว่าน้องบอกให้มาเป็นเมียน้อยป๊าป๊า
โอ้ไม่รอเลย
หรอยังหรอแล้ว มันยังสวมรอยหาแหมแชทมาหาผัวฉันมาขอเป็นน้อยผัวฉัน บอกพี่สุบอกให้มาขอเป็นเมียน้อย ถ้าป๊าป๊าโอเค
<laughs>
ก็จะย้ายมาอยู่กับป๊าป๊าเฮ้ยป๊าป๊า <laughs> ทอมอีทอมที่เคยคุยให้ฟังอะน่ะมาอ้างฉันเฉยเลยแก หาว่าฉันเป็นคนบอกให้แชทมาถามป๊าป๊า อีคนที่มันลวงส่งรูปมันลวงเจ้าของมาให้ดูนั่นแหละ ฉันบล็อกไปแล้วมันเลยเข้ามาหาผัวฉันแทน <laughs> อีทอมอีบ้า หาว่ากูบอกให้มาคุยกับผัวกูเฉยเลย กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย แถมกูบล็อกมึงออกไปจากชีวิตกูอีกมึงยังมูวุ่นวายกับชีวิตผัวกู <laughs> เมียบล็อก เอาไปทางผัวมันก็ได้วะมันบอกมันไหนเมื่อไหร่มันจะมาหาป้ามันบอกวันที่สองจะมาหาป้าเหรอ
ออกวันที่สองก็ลงมา
บอกวันที่สองจะลงมาผู้ใดสนใจหีฟรีพี่น้อง มันวันที่สองมันอยากลง มันอยากให้ลงให้มัน ผู้ใดสนใจหีฟรีเดี๋ยวมันลงให้มันคักๆเลย เอาให้มันทั้งแฉะทั้งบวมไปโลดมันเคี้ยวหลายอ่ะ